แม่เฒ่ารายนี้ฮะถูกโจร2คนนะกระชากสร้อยคอทองคำหนัก9บาทก็ตีว่าเป็นเงินเนี่ยเดี๋ยวนี้ทองเนี่ยกำลังขึ้นเลยคุณผู้ชม 33,000 แล้วนะฮะประมาณเกือบ 300,000 บาทเนี่ยครับคุณผู้ชมครับปรากฏที่อุดรธานีตอนนี้ครับเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนสภ.เมืองอุดรธานีไปแกะรอยได้แล้วนะฮะเบาะแสของคนร้ายครับจากกล้องวงจรปิดตามเส้นทางที่ใช้หลบหนีนะครับหลังจากก่อเหตุฉกกระป๋องพลาสติกครับจากร้านขายของชำในอำเภอเมืองอุดรธานีแล้วภายในเนี่ยมีเงินสดนะครับ 16,000 บาททองรูปพรรณ6เส้น น้ำหนักรวมเนี่ย9บาทครับบัตร ATM สมุดบัญชีเงินฝากแล้วก็เอกสารสำคัญทางราชการครับ จากการสืบสวนทราบว่าคนร้ายครับชื่อว่านายณัฐพลกับนายกุศาอายุ 22 ปี ตำรวจเนี่ยไปรวบตัวนายกุศาได้ที่ไหน ก่อเหตุที่อุดรธานีแต่ไปรวบตัวนายกุศาที่จังหวัดเลยส่วนนายณัฐพลครับไปเจอตัวที่หอพักในเขตเทศบาลนครอุดรธานีครับทั้งคู่บอกเลยสารภาพบอกว่านำสร้อยคอทองคำเนี่ยไปตระเวนขายที่ร้านทองในหลายจังหวัด แล้วนำเงินที่ได้เนี่ยมาแบ่งกันหนึ่งในผู้ก่อเหตุบอกเลยสำนึกผิดแล้วแล้วที่สำคัญตัวเองก้มกราบคุณยายเลยหลังจากที่ไปขโมยของคุณยายเนี่ยนะโดยเฉพาะสร้อยทองเนี่ยนะครับหนักรวมแล้วเนี่ย9บาทครับลองไปดูช่วงนี้ครับตอนที่ผู้ต้องหากราบเท้าคุณยายเลย
คุณยายขอโทษคุณยาย ขอโทษครับ
สุไปเห็นกูเห็นหยังสุบริตนบางที
ขอบคุณครับยาย
กูหามาเอาชีวิตของกู เมื่อสู้กับกูดมสมบูรณ์อยู่ สู้เห็นกูได้ยังไง
กับยายได้ไงนี่มันเงินเก็บยายทั้งชีวิตเลยนะ ตัวผู้ต้องหาเองให้สัญญาบอกว่าเมื่อพ้นโทษออกมาแล้วเนี่ยจะทำงานหาเงินผ่อนใช้คืน
ค่ะ
ประมาณร่วมๆ 300,000 เนี่ยนะแต่ผู้เสียหายคือคุณยายเนี่ยร้องไห้ด้วยความอัดอั้นบอกเลยบอกไม่เชื่อแล้วก็จะไม่ให้อภัยด้วยเพราะทำใจไม่ได้เนื่องจากว่าเงินเอ่ยทองเอ่ยเนี่ยที่คุณยายเก็บเอาไว้มันเป็นเงินเก็บทั้งชีวิตเลยแล้วเอาไว้ดูแลตัวเองในบั้นปลายเพราะตัวเองเนี่ยอยู่ตัวคนเดียวแล้วก็ไม่มีครอบครัวนะครับคุณผู้ชมครับก็ระมัดระวังนะเหตุการณ์นะโดยเฉพาะโจรผู้ร้ายสำนึกผิดก็จริงฮะแต่สุดท้ายบทลงโทษนะการดำเนินคดีตามกฎหมายก็ต้องมีครับผม